สร้างบรัชใช้เองง่ายๆนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เข้าไปที่แกลเลอรี่ของแปรงค่ะ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายบวกเพื่อสร้างหัวแปรงขึ้นมาใหม่ค่ะ ตั้งค่าความเสถียรของหัวแปรงไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งค่า Apple Pencil นะคะ ค่าทึบแสงให้ตั้งเป็นไม่มีค่ะ เข้าไปที่คุณสมบัติของหัวแปรงค่ะ ขนาดหัวแปรงที่ใหญ่ที่สุดตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดปุ่มสีส้มได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้หัวแปรงแบบนี้ค่ะ เลื่อนหัวแปรงไปด้านซ้ายค่ะ เพื่อทำการ Copy ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆสไลด์หัวแปรงใหม่นี้นะคะ มาทางขวาค่ะ จากนั้นกดรวมหัวแปรงเข้าด้วยกันค่ะ รวมหัวแปรงเรียบร้อยแล้วเราจะมาตั้งค่ากันค่ะ เลือกหัวแปรงอันล่างสุดนะคะ เข้าไปที่คุณสมบัติของหัวแปรงค่ะ ขนาดของหัวแปรงที่ใหญ่ที่สุดตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะกดเข้าไปที่หัวแปรงด้านบนสุดค่ะ เลือกโหมดการรวมหัวแปรงนะคะ เลือกเป็นแบบที่แตกต่างกันค่ะ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมตั้งชื่อหัวแปรงของเราด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็คือหัวแปรงเอาไลน์ที่เราสร้างกันวันนี้ค่ะ ลองเอาไปทำใช้กันดูนะคะ ทำได้หรือไม่ได้มาบอกด้วยนะ